สวัสดีครับ อยู่กับช่องว่างก็เที่ยวเช่นเคยนะครับ ก่อนมืดนะฮะ เอาวิวชายทะเลปากน้ำจันทร์มาให้ชมนะครับ พอดีมาออกกำลังกายครับ เห็นบรรยากาศแสงกำลังดีก็เลยรีบถ่ายนะ บรรยากาศโดยรวมๆนะครับ ให้เพื่อน FC ทั้งหลายฮะได้ชมครับ อาจจะซ้ำๆหน่อยนะครับวิวนะครับ ก็ทนๆดูเอาหน่อยแล้วกันนะ ครับ เผื่อว่าหลายๆท่านที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มาเที่ยวทะเลนะครับเผอิญที่พักอยู่ใกล้กับทะเลนะครับ ก็ช่วงเย็นก็จะมาออกกำลังกายที่สะพานแห่งนี้นะครับ เพื่อว่าไม่มีมลพิษนะครับ อันนี้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติทั้งหมดนะฮะซ้ายฝาดูสิครับ อยู่เหมือนอยู่กลางน้ำเหมือนอยู่ออกไปยืดออกไปในทะเลครับ แต่ตรงนี้เขาเรียกว่าปากน้ำจันนะฮะจะไม่ใช่ทะเลซะทีเดียว มันเป็นลำน้ำที่เชื่อมต่อ ไปสู่ทะเลออกไปสู่ทะเลครับวันนี้ก็มาออกกำลังกายกับศรีภรรยาเต้นอาราบิกบ้างเดินบ้าง ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ เพื่อให้ร่างกายได้มีการขยับเขยื้อนบ้างนะครับ ก็ฝากถึง FC ทุกๆท่านนะฮะหาโอกาสนะครับออกกำลังกายกันนะครับ เพื่อว่าให้ร่างกายเราได้มีสุขภาพที่ดีนี่ครับศรีภรรยาออกกำลังกายนี่มีบายบายหน้าแบบไม่ค่อยโอเท่าไหร่แหละหน้าหงอยๆยังไงไม่รู้ไม่ค่อยดีเดินมาบ่นว่าจุกหน้าอกเหมือนจะเสียดๆถือว่าโชคดีครับได้มีพื้นที่ให้เราได้ออกกำลังกาย มีอากาศบริสุทธิ์ให้เราได้หายใจ ส่วนที่เหลือนะครับก็คือเราต้องทำเองต้องขยันนะครับ เพื่อมาออกกำลังกายให้สุขภาพเราแข็งแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ พวกสวทั้งหลาย 50-60 อัพไปแล้วเนี่ย ถ้าไม่ได้ออกกำลังกาย ถือว่าพลาดแน่นอนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่รับบำนาญต้องดูแลสุขภาพให้ดีเยี่ยมเลย จะได้รับเงินหลวงไปนานๆนะครับผมเองก็หนึ่งในนั้นฮะยังรับบำนาญอยู่ครับผม นี่ครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ว่างก็เที่ยว Channel นะฮะ กลับมาใช้ชื่อเดิมแล้วนะครับ เปลี่ยนมาเปลี่ยนไปอยู่เรื่อยแหละครับ ว่างก็เที่ยว ใครไม่เที่ยวเราเที่ยว ลุงวัดพาเลาะ เปลี่ยนไปเรื่อย ท้ายที่สุดก็คงจะใช้ชื่อเดิมนะครับ ว่างก็เที่ยวนี่แหละ มีนกด้วย มีนกนางแอ่นนะ นกเขาก็ยังมาตรงนี้เลย น่าจะเป็น โอ้ ลมดีมากครับ ถ้าในกล้องมันบ่งบอกถึงความเย็นของลมได้ก็จะดีเนาะ นะฮะ นก นี่ฮะ เตรียมเสื่อมาไว้สำหรับ ถ้าอยากจะเตรียมน้ำมา สองคน สองคน โอเคนะครับ สวัสดีครับ